สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ผมอยากจะชวนพวกเราคิดนะครับ ก็คือว่า <clears throat> การรวมตัวกันของ Gen V นะฮะ Generation of Volunteer เนี่ยนะครับ มีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ร่วมอะไรนะครับ วันนี้มากัน สิบสอง ท่าน สิบสอง ท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้เนี่ย มานั่งรวมกันเพื่ออะไรนะครับ มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน ร่วมนะฮะ ร่วมกันที่เห็นพ้องต้องกันเนี่ย วัตถุประสงค์ร่วมหรือเป้าหมายร่วมคือสิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกัน ตกลงปรงใจร่วมกันแล้วว่ามันคือสิ่งนั้น และสิ่งนั้นคืออะไรนะครับ การมีเป้าหมายร่วมมันไม่พอ มันต้องมีแผนปฏิบัติการร่วม อย่างเช่น ทุกคนฝันว่าอยากจะสร้างไข่ขาวให้เกิดขึ้น อยากจะสร้างสร้างโชค สอง สาม สี่ ห้า ต้น สอง สาม สี่ ห้า ตั้ม สอง สาม สี่ ห้า เราอยากจะสร้างคนเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเยอะๆ แล้วมีแผนแผนปฏิบัติการที่เป็นแผนร่วมกันหรือเปล่า นึกออกใช่ไหมฮะ แล้วเราได้มีการออกแบบการเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างคนเหล่านั้นร่วมกันหรือเปล่า และสุดท้ายนะครับ ไอ้สิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเอาไปทำจริงเนี่ยของแต่ละท่านของแต่ละท่านเนี่ย มันไปไปอย่างสอดคล้องกันหรือเปล่า ภาพใหญ่กับภาพเล็ก นึกภาพออกใช่ไหมฮะ ผมขออนุญาตย้อนกลับมาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้หลายๆท่านเริ่มนั่งวิปัสสนาแล้วนะฮะ อ่ะ ดูนิดนึง ยังไหวอยู่นะ เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเริ่ม <laughs> สงบสติอารมณ์ อ่ะ พูดใหม่นะฮะ โอเค ค่อยๆฟังไปนะฮะ ไม่เป็นไร ในภาพนี้ผมกำลังชี้เห็นว่าสีข้างบนนะฮะ ก็คือแผนปฏิบัติการร่วมของ Gen V คืออะไร ตอบกันชัดเจนหรือเปล่านะฮะ ต้อง ต้องตอบให้ได้นะครับ และในแผนปฏิบัติการเราจะมาทำอะไรร่วมกันที่เป็น Gen V นะฮะ ไม่เพียงแค่คิดนะฮะ แต่ต้องมาปฏิบัติด้วย และในความเป็น Gen V นั้นนะฮะ นี่คือระดับที่สอง ก็คือว่าตอนนี้ต้นดูแลพื้นที่หนึ่งนะฮะ และหลายๆท่านก็ดูแลเฉพาะพื้นที่ของตัวเอง เราก็มีแผนงานมีโครงการเฉพาะพื้นที่ใช่ไหมครับ ไอ้แผนงานโครงการตรงนี้เนี่ย มันสอดคล้องกับแผนทั้งหมดของ Gen V อย่างไร มันต้องคิดไปพร้อมกัน ใช่ไหมฮะ และผมเชื่อว่าถ้าความสำเร็จของแผน Gen V ข้างบนเนี่ย มันไม่ได้สำเร็จที่การไปตอบแผน Gen V แต่มันสำเร็จผ่านแผนงานโครงการข้างล่าง เข้าใจนะฮะ ตรงนี้คือแผนของ GEN V ถูกต้องไหมฮะ ที่เราต้องมาคิดร่วมกัน มาทำแผนปฏิบัติการร่วมกันนะครับ เวลามาทำตรงนี้ชัดแล้ว เวลาเราไปเคลื่อนเราเคลื่อนผ่านอะไร เราเคลื่อนผ่านพวกนี้ ไปขับเคลื่อนผ่านพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะสำเร็จโดยผ่านการขับเคลื่อนในระดับนี้ถูกต้องไหมนะฮะคำถามก็คือว่าแล้วแผนงานโครงการของแต่ละท่านเนี่ยได้ผนวกเอาเป้าหมายของ GEN V เข้าไปอยู่ในกระบวนการตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น สร้างไข่ขาว ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนนะฮะเราอาจจะเขียนไว้บ้าง แต่มันต้องเขียนเพื่อที่จะตอบตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับนะฮะเดี๋ยววันนี้นี่แหละ ต้องคิดสองระดับ ยิ้มเลย ยิ้มเหมือนกับบอกผมว่าอาจารย์จัดมาเลยเดี๋ยวผมไหวอยู่นะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปด้วยกัน แต่พอเห็นภาพนะครับนะฮะผมว่าตรงนี้ตรงนี้เราต้องชัดนะ ผมผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดว่าพวกคุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากเป็นนะฮะผมมาทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ยังอยากเป็นอยู่ไหมตอบคนเดียวเลยอ้าวอยากเป็นอยู่ไหมครับ อยากเป็นนะฮะโอเคไม่ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าว่าจะทำอย่างไร เพราะว่านี่คือกระบวนการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะเรียกว่าเป็นอิฐก้อนแรกแล้วกันโอเคนะฮะพอพอเห็นภาพนะครับว่าเออทำไมเราต้องมารวมกัน และการรวมกันคงไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการรวมตัวแบบไม่มีเป้าหมายเราผมว่าพวกเราชัดในตัวเราเองนะ แต่เราไม่ไม่เคยเอาสิ่งที่เราชัดเนี่ยมาคุยกัน จนบางครั้งเราเราหลงลืมนะฮะมันก็กลายเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ แต่สิ่งเหล่านี้มันต้องทวนทวนอยู่ตลอด อย่างที่อาจารย์สมศรีบอกว่า บางทีมันไม่ใช่ว่ามาคุยครั้งเดียวแล้วจบ มันต้องทวน มันต้อง เอ เอ อาร์ เอ เอ อาร์ กันไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนื้อหาโครงการในแต่ละพื้นที่นะฮะที่ผมได้ได้ตั้งโจทย์ไว้เจ็ดข้อนะครับ อันนั้นคือเป็นตัวคร่าวๆ เพื่อที่จะให้พวกเราทวนว่าไอโครงการที่เราทำเนี่ยนะครับ มันไปตอบต่อเป้าหมายโครงการอย่างไร และไปตอบต่อเป้าหมายร่วมของ GEN V อย่างไรนะครับ และนอกจากนั้นก็ได้ทำนะฮะที่วิเคราะห์โครงการเจ็ดข้อ แล้วก็ได้ทำใบใบขยายความไว้ให้แล้ว รวมถึงแผนปฏิบัติการของแต่ละโครงการนะครับ คราวที่แล้วคือทิ้งโจทย์ของแต่ละโครงการไว้ให้ว่า อย่างเช่น โครงการของพื้นที่ของโชคก็แล้วกันนะฮะโชคจะทำโครงการอะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรในกิจกรรมใหญ่ๆนั้นมีกิจกรรมย่อยอะไรนะครับ และ กิจกรรมที่ทำนั้นเนี่ยมีเป้าหมายอะไร หรือเราต้องการเห็นอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตัวเป้าหมายของกิจกรรมตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวชี้ว่านอกจากความสำเร็จของโครงการในแต่ละพื้นที่ที่เราได้ทำแล้ว ผลหรือเป้าหมายของกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นตัวที่จะตอบต่อเป้าหมายร่วมของ GEN-V ตัวนี้จะเป็นตัวเช็ค นะครับ จะเป็นตัวเช็คนะฮะ แล้วเราก็เป็นการเช็คสองระดับ คือหนึ่ง เช็คว่าเรากำลังไปในทิศทางที่เป็นของ GEN-V ร่วมหรือเปล่า กับสองก็คือเช็คว่าไอ้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ที่ใช่หรือเปล่าในแง่ของตัวโครงการ พร้อมกับอาจารย์สมศรีก็ได้ ให้ตัววิธีการดำเนินงาน แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะ อุดความเสี่ยงนะฮะ อุดความเสี่ยงที่ที่จะเกิดขึ้น รวมถึงช่วงเวลา นะครับ แผนปฏิบัติการตรงนี้ดูเหมือนกับว่าตอบทั้งตัวแผนร่วมของ GEN-V แผนร่วมของโครงการ แต่สิ่งที่อาจารย์สมศรี มีเจตนาอันนึงก็คือว่าแผนปฏิบัติการอันนี้นะครับ เมื่อเอาของแต่ละพื้นที่เนี่ยมา มาทับซ้อนกัน มันจะเป็นแผนร่วมใช่ไหมครับ ที่จะบอกว่าในช่วงเวลาไหนใครไปทำอะไรอยู่ที่ไหน นะครับ และการที่ทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมเชื่อว่างานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันคืองานที่ท้าทาย มันคืองานที่กำลัง ร้อน กำลังที่กำลังสดใหม่ในสังคมไทยมาก พูดง่ายๆคือมันอาจจะเป็นนวัตกรรมสังคมแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ทาง มูลนิธิสยามกัมมาจลจึงพยายามที่จะให้พวกเราเกิดแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อว่าอะไร เพื่อว่ามูลนิธิจะได้เข้าไปส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพให้กับพวกเรานะฮะ เดี๋ยวผม จะขยายความต่อนะฮะ ผมทำทำใบงานไปให้แล้วนิยามศัพท์นะฮะ อันนี้คือผมทวนให้นะครับ ว่าในเจ็ดข้อและเจ็ดข้อนั้นหมายความว่าอะไรนะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะที่เราจะต้องมาคุยกันในวันนี้ก็คือว่าแผนปฏิบัติการร่วมของ GEN-V นะครับ อย่างเช่น พวกเราทั้ง สิบสอง ท่านเนี่ยนะฮะบอกว่าพวกเราเห็นพ้องต้องกันว่า GEN-V ของพวกเราเนี่ยมีแผนปฏิบัติการร่วมหรือกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยคืออะไรบ้าง นะครับ ก็เขียนออกมากี่กี่กิจกรรมก็ได้นะฮะเขียนออกมาแล้วก็บอกว่ากิจกรรมไหนจะเกิดขึ้นในเดือน ที่ที่เท่าไหร่ของพื้นที่ไหนนะฮะก็มาเติมกันอย่างเช่น พื้นที่ที่หนึ่งนะฮะ พื้น พื้นที่จังหวัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ระบุพล็อตลงไปในนี้นะฮะแต่กิจกรรมนี้ผมเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างนะฮะตรงนี้เป็นคือเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราต้องมาทำแผนปฏิบัติการร่วมตรงนี้นะครับวันนี้นี่แหละจะต้องมาทำแผนปฏิบัติการร่วมตัวนี้แล้วก็บอกว่าในกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเกิดในพื้นที่ไหนบ้างอย่างเช่นกิจกรรมที่หนึ่ง เนี่ยห้าท่านห้าพื้นที่เนี่ยจะมามาทำช่วงนี้ นะครับเพื่อว่าอะไรเพื่อว่า SCBF อาจจะต้องไปหนุนเสริมพวกเรา นะครับเพราะผมบอกแล้วว่าการพัฒนาศักยภาพพวกเราเนี่ยไม่จำเป็นที่พวกเราจะต้องรู้ทุกเรื่อง แต่พวกเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเพื่อให้ตอบต่อเป้าหมายร่วมของโครงเอ่อของ Gen V เพื่อให้ตอบต่อเป้าหมายของโครงการ มันมีบางเรื่องอะไรที่เราจำเป็นต้องรู้ และเรื่องเหล่านั้น เอส ซี บี ค่อยมาหนุนเสริมเรานะครับ เอส ซี บี ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหนุนพวกเราทุกเรื่อง เพราะมามาอยู่แต่ในห้องเรียนเราก็ไม่ได้ทำอะไร จริตของพวกเราคือนักปฏิบัติการที่เรียนรู้ไปพร้อมกับการทำงาน ไม่ใช่เป็นนักเรียนนะฮะ เดี๋ยวนี้เราเราต้องมาคุยเรื่องเรื่องนี้ให้ชัดนะฮะ เรื่องนี้ให้ชัด แล้วก็นอกจากมาคุยเรื่องนี้ให้ชัดนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่ากิจกรรมที่เรากำลังออกแบบมาว่าเราจะทำอะไรเนี่ย มันคือการออกแบบอย่างมีเป้าหมายใช่ไหมครับ ที่บอกแล้วว่าจบกิจกรรมที่หนึ่งต่อด้วยกิจกรรมที่สอง แล้วก็กิจกรรมที่สาม หนึ่ง สอง สาม มันต้องสอดคล้องกันนะครับ อย่างเช่น อยู่ดีเราบอกว่าอยากจะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปบทเรียนเลย โดยที่เรายังไม่ได้มีข้อเสนอโครงการ ยังไม่มีข้อมูลพื้นที่ เห็นไหมครับว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมมันต้องเป็นตัวต่อนะครับ ซึ่งตัวต่อแต่ละตัวเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าก่อนที่เราจะดำเนินโครงการนั้นๆ เรามีความคาดหวังอะไรนะครับ หรือมีเป้าหมายอะไรของกิจกรรมนั้น และในเป้าหมายของกิจกรรมนั้น มันต้องมีการออกแบบอย่างไรด้วยนะฮะ อย่างเช่น โทษนะฮะ พูดง่ายๆว่าในการพัฒนาข้อเสนอโครงการ เรามีเป้าหมายในการพัฒนาข้อเสนอโครงการอย่างไรนะครับ และวิธีการพัฒนาข้อเสนอโครงการเราทำอย่างไรนะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเวลาที่เราพูดถึงการพัฒนาข้อเสนอโครงการ เราบอกว่าเวลาที่เราพัฒนาข้อเสนอโครงการ เราก็ต้องหาข้อมูลทั้งที่เป็นเอกสาร หาข้อมูลจากชุมชนนะครับ เช็คข้อมูลจากหลายๆแหล่ง เพื่อให้ได้ข้อเสนอโครงการที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน ไม่ใช่เราคิดเองนะฮะ ซึ่งการพัฒนาข้อเสนอโครงการมันก็จะต้องบอกวิธีการว่าอ้าวแล้วเอกสารจะได้มาจากไหน แล้วจะต้องไปถามใครนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันเป็นข้อเสนอโครงการที่มีพลังแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆนะครับ และสุดท้ายก็คือบางเรื่องเราหรือบางกิจกรรมนะฮะโทษนะฮะบางเรื่องหรือบางกิจกรรมเนี่ยนะครับ เราอาจจะทำไม่ได้ เราต้องการการสนับสนุนจากใครนะครับ การวิเคราะห์และการกำหนดความคาดหวังในลักษณะนี้จะเป็นตัวที่จะเช็คเราว่าสุดท้ายแล้ว Gen V อย่างพวกเราอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับมัน แล้วก็ทำมันได้ในที่สุด เพราะคำว่าต้องการการสนับสนุนจากใคร บางเรื่องอาจจะต้องมีนักวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้อง บางเรื่องอาจจะต้องให้ปราชญ์ให้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเข้ามาช่วยเรามามาเสริมเรามาพัฒนาเรา แต่เรื่องเหล่านั้นคืออะไร เราจะต้องเห็นประเด็นพวกนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเราทำได้ก็ต้องตอบว่าเราทำได้เพราะอะไร หรือถ้าเราทำไม่ได้ก็ต้องตอบว่าที่เราทำไม่ได้เพราะเราขาดอะไรนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นกระบวนการนะฮะ เป็นกระบวนการทั้งสิ้น คือ จากประสบการณ์สอนหนังสือนะบางคนตั้งใจฟังจริงง่วงนะ คนที่ง่วงจะบอกว่าไม่ไม่ตั้งใจไม่ได้นะ นักเรียนผมตั้งใจเรียนมากตั้งใจเรียนจนหลับเลยอะ คือแบบเวลาพุ่งอะไรไปมากๆคิดตามคิดตามจนมันแบบ ไฟมันตกเลยนะฮะ ภาพนี้ผมอยากจะทวนพวกเรานิดนึงแล้วกันพวกเราพวกเราก็คือพวกเราเนี่ยนะครับสิบสองท่านพวกเรานะครับซึ่งตอนนี้จะนิยามยังไงก็ไม่เป็นไรนะ นะครับหรือจะเข้าใจยังไงก็ไม่เป็นไรนะแต่ภาพนี้ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันก็คือว่าพวกเรานะครับ อาจจะบอกว่าตัวเองคือ Gen V หรืออาจจะบอกว่าตัวเองยังไม่ใช่ Gen V ก็ก็ก็หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่พวกเรากำลังจะเดินเดินไปให้ถึงก็คือว่าพวกเราอยากจะเป็น Gen V ใช่ไหมฮะอยากจะเป็น Gen V และ Gen V ก็จะมีเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งคือการสร้างคน ก็คือสร้างไข่ขาวเยอะๆใช่ไหมครับเพื่อที่จะเปลี่ยนโลก สอง Gen V คือพวกเราอยากจะพัฒนาตัวเราเองให้มีพลังที่จะเปลี่ยนโลกได้คือนอกจากสร้างคนเราก็จะไปเปลี่ยนโลกนะครับอันที่สามก็คือพวกเราอยากจะตอบโจทย์ชุมชนในแง่ที่ว่าเราจะไปมีส่วนร่วมชุมชนไปมีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่อให้ชุมชนจัดการตนเองได้ใช่ไหมครับดังนั้นนี่คือเป้าหมายของ Gen V นะฮะนี่คือเป้าหมายของ Gen V แต่พวกเรา อาจจะยังไม่ใช่ Gen V หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะเรา ออกแบบโครงการกิจกรรมที่มันสอดคล้องกับสามเรื่องนี้หรือเปล่า ตอนนี้เรามีโครงการอยู่ในมือใช่ไหมครับของแต่ละคน ถ้าโครงการของเราเนี่ยตอบสามเรื่องนี้ได้เราอาจจะเป็น Gen V อยู่ แต่ถ้าเกิดเราตอบแค่บางเรื่องเนี่ย เราอาจจะยังไม่ใช่ Gen V